สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card อี พี ที่ สี่สิบสี่ จากช่อง Jetaime Tarot นะคะ ส่วนการดูดวงส่วนตัวยังคง add Line มาได้เช่นเคยนะคะ ด้ายแดงปี่เซียะก็ยังคงเข้าไปรับชมใน IG ได้เช่นเดิมเหมือนกัน ทีนี้หัวข้อใน อี พี นี้ก็มาในหัวข้อ คนที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตเราเร็วๆนี้ หรือมี plan ว่ากำลังจะอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตเราอีกครั้งนึงเนี่ย เขาคนนี้นะคะเป็นใครหรือว่าเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์กับเราในรูปแบบไหนมาก่อนนะคะ โดยที่มีไพ่อยู่ทั้งหมดสี่กองนะคะ กองที่หนึ่งเริ่มที่น้องตุ่น กองที่สองเริ่มที่น้องปลาวาฬ กองที่สามเริ่มที่น้องแพะ และกองที่สี่นะคะคือน้องกอริลลา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้งสี่กองนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง อย่างเช่นเคยนะ อย่างเหมือนเดิมเลย เวลาแอนบอกว่าให้เล่น Pick a Card นะคะ เลือกด้วยหัวใจอย่าใช้สมองนะ เราตั้งคำถามว่าเออเราอยากจะรู้ว่าใครที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตเราจะใช่คนที่เราคิดอยู่ไหมเนี่ยนะคะ ให้เลือกไพ่นะคะ ถามไพ่แล้วไพ่กองไหนที่ดึงดูดเราที่สุดอะให้เราเลือกกองนั้นนะ ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรเลยนะคะ ให้เวลาสามวินาทีเริ่ม โอเคนะคะ เลือกได้แล้ว แอนขอเริ่มจากกองที่หนึ่งก็คือน้องตัวตุ่นก่อนเลยนะ มาดูกันว่าคนที่เลือกน้องตุ่นนะคะ มาคนที่เลือกน้องตุ่นนะคะ มาดูกันว่า ใครที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้นะคะ ทีมน้องตุ่นให้น้องรอตัวนี้กัน อ่า มาดูไพ่กัน โอ้ ไพ่เบอร์สิบเก้า The Clock Tower The Locket The Fool สองถ้วย oh my god ไพ่ดีมากเลยอะ อัศวินดาบ ควีนเหรียญ เด็กถือดาบ สิบดาบ และไพ่เบอร์สิบเจ็ดอะ คุณเป็นคู่กันแล้วแหละ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กลับมาเพื่อที่จะเป็นคู่กันอีกครั้งอะ เนี่ยกลับมาเพื่อที่จะเป็นคู่กันอีกครั้งมันถึงเวลาแล้วอะค่ะ ที่คุณกับเขาอะจะต้องกลับ มันเหมือนกับว่าตอนนั้นที่ห่างกันไปหรือเลิกกันไปอะมัน มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ timing เออ นะคะ มันเป็น timing ณ เวลานั้นอะ เวลามันยังไม่ใช่อะนะคะ เป็นคุณกับเขาเนี่ยนะคะ จากกันแบบที่ เจ็บปวดอะถึงสถานการณ์จะรุนแรงหรือไม่รุนแรงก็ตามแต่บอกเลยว่ามันฝังใจ นะคะเป็นการเลิกกันแบบที่ฝังใจเรามากๆอะนะคะไม่ว่าจะเลิกกันแบบที่ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนอื่นจะไม่ได้รุนแรงในใจแอนหมายถึงว่ามันมันมันส่งผลกระทบอะค่ะส่งผลกระทบกับใจเราเยอะไม่ได้หมายความว่าเขาตบตีคุณหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะนะคะแต่มันเป็นความรักที่เลิกกันแล้วแบบฝังใจอะนะคะเจ็บปวดเสียใจฝังใจแล้วคนคนนี้อยากจะบอกเลยว่าณเวลาเนี้ยการกลับมาของเขาอะมันไม่ใช่การกลับมาแบบ ดื้อๆทื่อๆอะมันเป็นการกลับมาโดยการจัดสรรนะคะของจักรวาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งเขาอะถึงเวลาละนะคะวันนั้นอาจจะมาเจอกันในช่วงเวลาที่กำลังเรียนรู้ในช่วงเวลาที่กำลัง ยังไม่รู้ว่าจะต้องจัดการยังไงกับความรักหรือว่ามันเป็นเวลาที่ต่างคนต่างยังรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะมีคนอื่นอยู่หรือเปล่าหรือยังไม่ได้หนักแน่นขนาดนั้นอะกลายเป็นว่ามาทำร้ายกันและกันหรือว่ากลายเป็นว่าอุปสรรคขวางหนามมันเยอะเหลือเกินนะคะเพราะว่านั่นยังไม่ถึงเวลาของเราแต่ทีนี้เนี่ยการที่พอคนเรามันเป็นคู่กันน่ะยังไงมันก็เป็นคู่กันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาแล้ว timing มันวนกลับมานะเวลานั้นอาจจะต่างฝ่ายต่างอาจจะยังรักสนุกต่างฝ่ายต่างยังอยากจะเป็นโสดต่างฝ่ายต่างยังเป็นเด็กเกินไปหรืออาจจะมีใครที่มีเจ้าของอยู่ยังไม่โสดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลานะคะคนเป็นคู่กันมันวนเวียนกลับมานะคะไม่ว่าคุณจะเคยอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะคะ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนเก่านะเวลานั้นมันยังไม่รู้ใจตัวเองหรือนะเวลานั้นเออเราก็เห็นเขาเป็นแค่เพื่อนอะ แต่ทีเนี้ยพอคนมันจะเป็นคู่กันอะอย่างที่บอกเขาวนกลับเข้ามาเอ้ยคราวนี้ทำไมความรู้สึกเรามันเปลี่ยนไปบอกเลยว่าคนที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณในตอนนี้นะคะคนคนนี้เป็นคนที่คุณเคยรู้จักเคยคบเคยคุยเป็นคนที่ตอนที่เขาออกไปจากชีวิตคุณคือเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าไม่ใช่คนที่เพิ่งรู้จักกันอยู่แล้วอะถูกไหมเพราะว่าเขาจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งตามหัวข้อเพราะฉะนั้นคนคนนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่ใช้คำว่ากลับมาเพื่อเป็นคนรักเลยอะ กลับมาเพื่อที่จะกลับมารักกันอีกครั้งกลับมาเพื่อที่จะคบกันอีกครั้งแล้วแอนเชื่อว่ากองที่หนึ่งอ่ะเป็นกองที่กลับมาแล้วเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าจะกลับมาแล้วแบบคบกันแบบมีอนาคตอ่ะคบกันแบบไปข้างหน้าได้เลยอะค่ะคุณเหมือนกับแหมไม่อยากจะใช้คำนี้แต่ว่าคือเหมือนเป็นคู่กันจริงๆอะนะคะเป็นคู่ที่รอแค่เวลาอันเหมาะสมเพื่อที่จะได้กลับมาเหมือนการกลับมาเพื่อเป็นรักแท้ของกันและกันกลับมาในวันที่ได้รู้ใจตัวเองจริงๆแล้วว่าจะไม่มีใครแทนคนคนนี้ได้จะไม่มีใครที่เหมือนคนคนนี้อีกนะคะตลอดเวลาที่ห่างกันไปอะแอนมองว่าต่างคนต่างส่องเขาเองก็ส่องดูคุณคุณเองก็ส่องดูเขานะคะแล้วก็ไปใช้ชีวิตของตัวเองกันต่างคนต่างไปใช้ชีวิตเขาอาจจะไปมีแฟนใหม่คุณอาจจะไปมีแฟนใหม่เขาอาจจะไปเรียนต่อคุณอาจจะไปทำอาชีพนั่นนี่นะทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำอะค่ะ จนในที่สุดวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะแล้วความรู้สึกมันเหมือนกับมันพัฒนาความรู้สึกมันเหมือนกับมาเชื่อมต่อกันเหมือนเดิมหรือความรู้สึกมันเหมือนกับว่า เป็นคนนี้ที่เรารอมาตลอดอะ ทั้งๆที่ใจเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเรารอเขาแต่พอกลับมาเฮ้ย เป็นคนนี้เหรอที่แบบเป็นความรักในแบบที่เราอยากเจอเป็นความรักในแบบที่เราต้องการอยู่ตลอดลึกๆในใจคือคนนี้นี่เองนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่หนึ่งอยากจะบอกว่าคนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เรียกว่าคนรักเลยดีกว่ากลับมาเพื่อที่จะรักกันใหม่กลับมาเพื่อที่จะเป็นคนรักกันกลับมาเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งกลับมาเพื่อที่จะได้ทำในสิ่งที่วันนั้นมันพลาดไปกลับมาเพื่อที่จะได้ทำในสิ่งที่วันนั้นมันผิดไปกลับมาเพื่อที่จะได้ทำในสิ่งที่ยังไม่เต็มที่ในวันนั้นน่ะเพื่อให้เต็มที่มากกว่าเดิมวันนั้นอาจจะยังเด็กวันนั้นอาจจะยังไม่จริงจังวันนั้นอาจจะยังไม่เห็นค่าวันนี้กลับมาในรูปแบบใหม่ละกลับมาในรูปแบบที่พร้อมที่จะไปต่อกลับมาในรูปแบบที่ พร้อมจะรักจริงๆ Energy ดีมากๆคนที่เลือกกองที่หนึ่ง อ่าทีนี้มาถึงคนที่เลือก กองที่สองนะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง คนที่เลือกกองที่สองนะแทนแทนนั่นก็คือน้องปลาวาฬนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าน้องปลาวาฬเป็นยังไงบ้างให้น้องเราตรงนี้ก่อน ไพ่ใบแรกนะคะว้าว The Cover ไพ่ใบที่สอง The Shield อัศวินเหรียญอ๋อขออภัยค่ะเด็กถือเหรียญ เจ็ดถ้วย หกถ้วย Chariot หนึ่งเหรียญ เจ็ดเหรียญโอเคไพ่ค่อนข้างชัดคนคนนี้นะ ไม่ว่าเขาจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ในรูปแบบใดในชีวิตคุณมาก่อนแต่คนคนนี้ ลักษณะเด่นของเขาคือคนที่คุณเคยให้ความช่วยเหลือค่ะ เป็นคนที่คุณเคยให้ความช่วยเหลือคุณอาจจะเคยหยิบยื่นโอกาสให้เขาคุณอาจจะเคย support เขาคุณอาจจะเคยมันไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินอย่างเดียวนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะเคยติวหนังสือให้ทำให้เขาเข้ามหาลัยได้สุดท้ายแล้วเขาไปเจอคนอื่นแล้วเขาก็ไปเลยอ่ะสมมติหรือเขาอาจจะเป็น คนรักที่คุณเคย support เขาให้กำลังใจเขาอยู่ด้วยกันในวันที่ไม่มีอะไรอ่ะแต่พอถึงวันนึงตั้งตัวได้ปุ๊บไปกับคนอื่นหรือมีเหตุให้ต้องเลิกกันหรือเขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่ใช่ในฐานะคนรักอาจจะเป็นญาติพี่น้องเคยยืมเงินยืมเงินเรานะคะพอเดือดร้อนมาหาเราเราช่วยยืมเงินเราสุดท้ายแล้วไปอย่างเงี้ย นะคะเขากำลังจะเอาเงินกลับมาคืนคุณกำลังจะได้สิ่งนั้นตอบแทนอ่ะมันเป็นไพ่ที่คุณกำลังจะได้สิ่งที่คุณเสียไปกลับคืนมาไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกชื่อเสียงเงินทองหรืออะไรก็ตามอ่ะนะคะคุณกำลังจะได้คนคนนี้กำลังเหมือนกับว่าจะกลับมาชดใช้ให้กับคุณในอดีตที่เขาเคยทำกับเราไว้ถ้าเป็นแฟนกันก็อย่างเช่นเขาอาจจะเคยยืมเงินเราแล้วหนีไปเลยการกลับมาในครั้งนี้นะคะ เขากลับมาเพื่อที่จะมาชดใช้ในสิ่งที่เขาเคยทำกับเรานะคะ หรือเขาอาจจะเป็น ลูกน้องเราพอได้ดีปุ๊บก็อาจจะ อออกไปหรือพอเราเทรนงานจนเก่งแล้วเขาออกไปทีนี้นะเวลาเนี้ยนะคะ การงานของเราอ่ะมันอาจจะกำลังต้องการคนช่วยหรือต้องการแรงงานหรือว่าต้องการแบบ คนที่จะมาระดมสมองในองค์กรและคนคนนี้เขาออกไปเก่งที่อื่นไปเติบโตเพิ่มไปหาประสบการณ์เพิ่มสุดท้ายเขากลับมาช่วยองค์กรแบบนี้เนี่ยคือ energy ของไพ่กองนั้นมันจะเป็นความ lucky เป็นความโชคดีที่คุณกำลังต้องการเงินคนคนนี้จะเอาเงินมาคืนหรือคุณกำลังต้องการลูกค้าล็อตใหญ่แบบนี้ได้เหมือนกันความรู้สึกของแอนนะหรือคุณกำลังต้องการลูกค้าล็อตใหญ่ๆต้องการเงินเข้ามาหมุนในกิจการเนี่ยได้นะคะหรือคุณกำลังต้องการเอ่อ คุณแม้กระทั่งว่าคุณต้องการโอกาสดีๆในเรื่องต่างๆอ่ะก็จะมีคนนำโอกาสมาให้คุณนะคะหรือสมมุติว่าใครที่กำลังสมัครงานอยู่ energy จะชัดเลยนะก็คือผู้ชายอ่ะจะนำข่าวมาให้อาจจะเป็น เอช อาร์ ผู้ชายโทรมาตามไปทำงานหรือเป็นเพื่อนที่เป็นผู้ชายเฮ้ยมาทำงานด้วยกันไหมหรือแบบเฮ้ยตัวนี้เขาเปิดรับสมัครอยู่นะอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นไพ่กองเนี้ยเป็นไพ่ของความโชคดีเป็นไพ่ของถึงเวลาที่ทุกอย่างมันจะวนถึงเวลาที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเคยเสียไปกลับมาถ้าแฟนเก่ากลับมานะคะขอให้รู้เลยว่า เขากลับมาเพื่อที่จะชดใช้ อะไรก็ตามที่เขาเคยทำไว้กับเรา นะคะยกตัวอย่างเช่นในวันนั้นคุณรักเขาคุณพยายามเพื่อเขาคุณตื้อเขาคุณตามเขาเขาไม่สนใจ ในวันนี้เขาจะกลับมาเพื่อที่จะตื้อจะตามคุณบ้างแบบนี้ นะคะแล้วมันเป็นสิ่งที่อยากให้รู้ว่า เออมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ ไม่ใช่กลับมายืมตังค์เพิ่มหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เลยนะคะไพ่ก็บอกอยู่ว่ามันเป็นโชคดีนะคะมันเป็นความโชคดีกลับมาแบบกลับมาด้วยความโชคดีอะถึงแม้ว่าสมมุติอะเป็นในเคสของแบบลูกหนี้อย่างเงี้ยสมมติในเคสลูกหนี้ ตอนนั้นเขายืมไปคุณเกลียดขี้หน้าเขามาเลยแต่ณเวลานี้คุณกำลังต้องการใช้ตังค์ใช่ไหมแล้วคนคนนี้เขากลับมาหาคุณพอดีแบบนี้ค่ะหรือแฟนเก่าตอนที่เลิกกันโอ้ยเกลียดมากเลยไอ้คนเนี้ยแต่ถึงวันนี้เขากลับมาอ้าวกลับมาในช่วงที่เรากำลังไม่มีใครพอดีโสดพอดีแบบนี้นะคะมันเป็นความลัคกี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับจับวางเอาไว้แล้วอะว่าจะต้องเป็นวันนี้จะต้องเป็นเวลานี้เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สองคนที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณแอนบอกไว้เลยว่าคนคนนี้อย่างที่บอกนะคะกลับมาเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณตอบแทนความช่วยเหลือตอบแทนความรู้สึกตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยให้กับเขาไว้เคยช่วยเหลือเขาไว้ไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะเป็นโอกาสในชีวิตหรือแม้แต่ให้ความรู้ให้ความสามารถเขาให้วิชาเขาณวันนี้เขาจะกลับมาเพื่อที่จะตอบแทนคุณน่ะ ตอบแทนสิ่งที่คุณน่ะเคยให้กับเขาไปนะคะเพราะฉะนั้นน่ะคนที่เลือกกองที่สองขอให้รู้เลยว่าณเวลาเนี้ย ความดีที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือใดๆก็ตามนะคะถึงเวลาที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อที่จะตอบแทนคุณแล้วสิ่งที่คุณเคยทำไว้ไม่เสียเปล่านะคะอ่าทีนี้มาถึงคนที่เลือกกองที่สามนะ คนที่เลือกกองที่สามค่ะ น้องแพะ มาดูกันว่าน้องแพะ คนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณคือใคร ให้น้องเราตรงนี้นะ ไพ่ใบแรกเลย ว้าว The Gentleman ไพ่ใบต่อมา The Lady แต่มันมีความต่างอยู่เดี๋ยวนะ Queen ถ้วย Queen ดาบ Magician High Priestess สิบเหรียญ High Lo เค Hierophant อ๋อไม่ใช่ The Emperor ขออภัยค่ะ แล้วก็ ไพ่ใบสามไพ่เลขที่สามสิบ คนที่เลือกกองที่สาม คนคนนี้ คือคนที่ คุณเคยมีความรู้สึกดีๆต่อกัน คุณเคยรู้สึกดีๆต่อกัน เคยมีความสัมพันธ์ที่ ดีต่อกันมาก่อน แต่มันเกิดปัญหาบางอย่างให้กินแหนงแคงใจกัน เกิดปัญหาบางอย่างให้ผิดใจกัน เกิดปัญหาบางอย่างให้ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกันนะคะ แล้วต่างฝ่ายต่างเลือกที่จะเชื่อในความคิดของตัวเอง หรือเลือกที่จะ พูดหรือจะทำในแบบที่ตัวเองต้องการ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันห่างกันไปนะคะ หรือณเวลานั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างมันเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ มันไปกันไม่ได้อะ มันไปกันไม่ได้ แล้วก็ เออมันเป็นเรื่องของที่แอนรู้สึกหนักๆเลยอะคือเป็นเรื่องของอารมณ์จริงๆอะค่ะ ต่างคนต่างแบบใช้อารมณ์เอาชนะด้วยเหตุด้วยด้วยเหตุผลของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเคยคุย อาจจะคุยกันแล้ว หรือว่าคบกันแล้ว รู้สึกว่า ก็ฉันเป็นอย่างเงี้ย ก็ฉันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมอะ ทำไมถึงไม่ยอม ทำไมถึงไม่เข้าใจ ทำไมถึงไม่เชื่อ ทำไมถึงไม่ฟังนะคะ ต้องการเป็นที่หนึ่ง ต้องการเป็นคนสำคัญ หรือว่าณเวลานั้นอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบเอาแต่ใจตัวเอง หรือชอบทำตัวแรงๆร้ายๆ พูดจาแรงๆ พูดจาร้ายๆ กระทบจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่เรื่อยๆ อย่างเงี้ย หรือว่า เอ่อ เป็นการที่มันเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งอะนะคะ อยากจะพูดอะไรก็พูด อยากจะทำอะไรก็ทำ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันห่างกันไปนะคะ ความรู้สึกของแอนในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่า เป็นคนรัก เป็นแฟน เป็นสามีภรรยา เป็นอดีตคนรักกันยังได้เลย อดีตแบบคู่แต่งงานก็ได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเพื่ออะไรนะคะ กลับมาเพื่อที่จะมันเหมือนกับว่ามันเป็นความ มันเป็นความคิดถึงมันเป็นความรู้สึกที่เก็บเอาไว้มันเป็นลึกๆในใจคุณกับเขายังผูกพันกันนะคะถึงแม้ว่าวันนั้นจะจบด้วยการแบบทะเลาะเบาะแว้งกันด่ากันแค่ไหนนะคะแต่ลึกๆในใจสายใยมันยังอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนรักอะ ถึงแม้วันนั้นจะแบบเลิกกันไปเลยออกจากชีวิตเราไปแต่จริงๆแล้วอะความรู้สึกลึกๆในใจอะ ยังรู้สึกแต่แบบรักนะแต่ไม่แสดงออกอะเออนะคะ หรือถ้าเป็นคนในครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนสนิททะเลาะกันนะคะ กะว่าไม่เผาผีละชาติเนี้ยแต่จริงๆแล้วสายใยมันยังอยู่อะแบบนั้นน่ะเนี่ยคือคนคนนั้นที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคนที่เลือกกองที่สามนะคะถามว่ากลับเข้ามาแล้วจะเป็นยังไงแอนว่าด้วยความผูกพันที่มันยังอยู่อะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยอย่างน้อยๆที่สุดเลยนะ ถ้ากลับมาแล้วอย่างน้อยที่สุดแบบมันไปกันไม่ได้จริงๆในฐานะคนรักเนาะ เป็นเพื่อนกันคุณจะได้เป็นเพื่อนกันหรือถ้าไปต่อได้มันมีการปรับตัวค่ะมันจะมีการปรับปรุงตัวเองอะนะคะคุณกับเขามีความต่างกันเยอะมากเลยแต่ปรับตัวเข้าหากันหรือถ้าเป็นพี่น้อง คุณกับพี่คนนี้กับน้องคนนี้กับญาติคนนี้ต่างกันมากคิดเห็นไปคนละอย่างเลยแบบถ้าทำธุรกิจก็คือทะเลาะกันแบบฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนั้น แต่เมื่อกลับมาคราวนี้เมื่อได้กลับมาเจอกันคราวนี้อลุ่มอล่วยกันมากขึ้นคุยกันดีมากขึ้นแบบนี้ค่ะมันเป็นการกลับเข้ามาเพื่อที่จะแบบมาคุยกันใหม่กลับมาเพราะว่ายังคิดถึงยังรู้สึกดีแต่ว่าเป็นคนที่แบบเก็บทรงอะ ทั้งคู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกเนี่ยกลับมาเพราะว่าอะไรกลับมาเพราะความผูกพันค่ะเขากำลังจะกลับมาเพราะว่าเขาคิดถึงแล้วเรื่องในวันนั้นน่ะอยากบอกว่ามันเขาไม่ได้โกรธแล้วหรือคุณเองก็ไม่ได้โกรธเขาแล้วนะเวลานี้ต่างฝ่ายต่างไม่ได้โกรธกันแล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอกันนะคะหรือว่ามันอาจจะเป็นแบบ มันเป็นการเจอถ้าจะได้กลับมาเจอกันอีกสำหรับคนกองนี้นะมันจะเป็นการเจอในแบบที่ งานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนเขาก็มาคุณก็ไปหรือเป็นงานรวมญาติพี่น้องนะคะอาจจะสงกรานต์นี้ก็ได้นะคะไปเจอญาติพี่น้องนะคะแล้วเอ้ยเคยทะเลาะกันกลับมาวันตอนนี้ไม่โกรธกันแล้วหรือเป็นแบบเนี่ยเพื่อนชวนไปกินข้าวที่บ้านอ่านละคนนี้โจทย์เก่าเรามาพอดีแบบเนี้ยหรือว่าเป็นแฟนเก่าที่รู้จักในแวดวงเดียวกันแล้วก็มาเจอกันอีกมันจะเป็นการเจอกันแบบที่ ไม่ใช่คุณกับเขานัดกันตรงๆอะแต่มันจะมีคนอื่นรายล้อมอยู่ด้วยแบบนี้ค่ะนั่นคือสถานการณ์ที่คุณจะได้กลับมาเจอเขาอีกสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะ ทีนี้มาถึงกองสุดท้ายแล้วจ้า คนที่เลือกกองที่สี่นะน้องกอริลล่านะคะ มาดูกันว่าคนที่เลือกน้องกอริลล่าเป็นยังไงบ้างใครกันนะที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณให้น้องรอตรงนั้นก่อน The Fish The Sun The World The Lover อัศวินเหรียญ ห้าไม้ Hierophant King ไม้ ไพ่เบอร์หนึ่ง มีโอกาสเป็นไปได้มากๆว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่คุณน่ะเคยดีลด้วย เคยคุยด้วย ยังไม่ถึงขั้นคบหา มีปัญหา bye bye กันไปซะก่อน แต่เป็นคนที่เคยคบ เคยดีลกันมาก่อน แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนัก มีโอกาสเป็นต่างชาติต่างภาษา คนไกล คนต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัดต่างอำเภอได้ด้วย เพราะว่ามีทั้ง Hierophant มีทั้ง The World นะคะ ตอนณตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะยังมีคำถามบางอย่างในหัวณวันนั้นมันอาจจะเหมือนปลาคนละน้ำมันเข้ากันไม่ได้ณวันนั้นมันอาจจะไม่เห็นหนทางที่จะไปด้วยกันได้จริงเลยอะนะคะ มันแบบมันมีแต่ปัญหาไปเต็มไปหมด คุณขัดแย้งในใจ คุณมีคำถามในใจอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือเขาอาจจะทำตัวให้คุณไม่เชื่อถือ ทำตัวให้คุณไม่ศรัทธา ทำตัวให้คุณแบบไม่สามารถแน่ใจได้ว่าตกลงจะเอายังไง จะคบกันไหม หรือจะจริงจังไหม หรือจะทำยังไงต่อนะคะ หรือเราจะไปด้วยกันได้จริงๆหรอ แบบนี้ ถ้าเป็นคนรักก็อาจจะเป็นคนรักในแบบที่ทำให้คุณสงสัยอยู่ตลอดเวลาในใจว่า เขารักเราจริงไหมอ่ะ เขาจะจริงจังกับเราไหมอ่ะ หรือถ้าเป็นต่างชาติจริงๆค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่า ไกลขนาดนี้เขาจะจริงจังกับเราเหรอเขามาคุยเนี่ยเขาหลอกเราหรือเปล่า จริงๆแล้วเขามีใครอยู่ที่โน่นแล้วหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าแบบคบกันจริงๆแล้วมันจะไปกันรอดหรอ แล้วเราจะไปอยู่กับเขายังไง เขาจะมาอยู่กับเรายังไง มันจะรับกันได้ไหมแบบนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ณเวลานั้นมันกำลังจะดีลกันกำลังจะไปอ่ะกำลังจะไปต่อ แต่สุดท้ายแล้วมันเกิดปัญหามันชะงักนะคะ มันไม่มั่นใจอ่ะนะคะ มันโคลงเคลงอยู่ตลอดเวลาเหมือนม้าหมุนน่ะนะคะ เหมือนแบบใครเคยเล่นม้าหมุนน่ะนะคะ ก็จะบึ๊บบึ๊บบึ๊บอย่างเงี้ยนะคะ มันจะไม่นิ่งอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ มันก็เป็นโชคชะตาอย่างที่บอกว่าก็วนกลับมานะคะ วนกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะคะ การกลับมาในรอบนี้ แอนเชื่อว่ามันจะกลับมาในแบบที่สว่างกว่าเดิม สดใสกว่าเดิมนะคะ เป็นการที่ สุดท้ายแล้วความรู้สึกมันเป็นครั้งแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเข้ากับเขาไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นปลาคนละน้ำแต่คราวนี้มันจะเหมือนกับว่า คุณเป็นปลาเขาเป็นน้ำขาดกันไม่ได้อะมันจะรู้สึกแบบนี้แทนนะคะ เข้าใจแทนพูดไหมแอนพูดงงหรือเปล่าเนาะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วเป็นความสดใสเป็นความสุขมากกว่าเดิมนะคะมีการปรับตัวมีการ เคลียร์นะคะ Hierophant กับ The Lover มีการทำให้ความรักมันชัดเจนมากขึ้นทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนมากขึ้นทำให้เห็นทิศทางมากขึ้นว่าเฮ้ยครั้งนี้เอาจริงแล้วนะ ครั้งนี้โอเคจริงๆแล้วนะครั้งนี้จะแบบลุยแล้วนะครั้งนี้จะบุกแล้วนะครั้งนี้หรือว่าถ้าสมมติตอนนั้นนะแค่คุยกันแค่แชทกันครั้งนี้นัดเจอแล้วนะจะมาหาแล้วนะแบบนี้เลยนะคะเนี่ยคือคนที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณถามว่าแล้วกลับเข้ามาแล้วจะเป็นยังไงจะโอเคไหมคิงเหรียญอยู่ตรงนี้แอนว่าใช้เวลาเนี่ยคือคู่ที่ต้องใช้เวลาเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์เลยอะค่ะในระยะยาวว่า โอเคกันไหมทั้งคู่อ่ะไม่ใช่แค่เขาโอเคกับคุณ แต่คุณอ่ะคุณอ่ะในใจคุณเองอ่ะก็มีข้อขัดแย้งหลายอย่าง ก็มีข้อสงสัยหลายอย่าง ก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์กันไป แต่จะได้กลับมาอีกมีโอกาสที่จะได้กลับมาพยายามด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะแน่นอนเลยนะคะ อ่ะครบแล้วทั้งสี่สถานะนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ